สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในปันปัน Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาประกอบ rig เนาะหรือว่าเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วก็คือย้ายจากเครื่องคอมลง rig นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาประกอบ rig กัน จะเอาการ์ดจอมาใส่รวมกันให้ดู ก็จะให้ดูอย่างละเอียดเลยละกันสำหรับคนที่เป็นแล้วหรือว่าคนที่มีความรู้อยู่แล้วก็คือถ้าไงก็คือกดข้ามได้เลยนะครับ กดผ่านได้เลย อันนี้ขอเป็นมือใหม่ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาดูนะครับผมจะพาประกอบกันจะได้ง่ายๆ หน้าตารวมๆแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อประกอบใหม่ เพราะว่าวันนี้ลง Windows ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่เก็บสายพวกที่มันรกๆอ่ะเกินมาเดี๋ยวเราจะ พาเก็บสายแล้วก็เดี๋ยวจะพาตอนประกอบให้ดูกันว่าตัวไหนมันใส่กับอะไรยังไงเราต้องเตรียมอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีนี่เลย ไขควงอ่ะ ธรรมดาเลยหัวธรรมดาเนี่ยก็คือใช้ได้ทุกอย่างอเนกประสงค์อ่ะไปซื้อร้านพวก20 บาทได้เลยนะครับผมหรือว่าตามตลาดนัดก็ได้อะไร20 บาทถูกๆนี่ดูอันนี้สายไฟมันรกมาก เดี๋ยวจะพารื้อว่าอันตรงไหนมันต้องใส่กับอะไรตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมถอดตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราก็ต้องมีนะครับผม ตัว rig นะครับผมตัว rig นี่ก็คือสั่งซื้อในพวกShopee หรือว่า Lazada ได้นะครับผมก็มีหลายราคานะครับ แต่ว่าอันตัวที่ผมซื้อนี่ก็คือจะเป็นตัวที่นี่สามารถจุการ์ดจอได้ทั้งหมด4ใบนะครับผมมันจะมี rig ตั้งแต่4ใบ6ใบแล้วก็12ใบครับ24ใบ มันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับมือใหม่หรือว่าไงก็ผมว่าเอาแค่4ใบก่อนครับผมเพราะว่าการ์ดจอแต่ละใบก็ค่อนข้างราคาสูงมากแพงมาก ก็คือจะเป็น rig เล็ก4ใบ นี่ มันจะมีเห็นไหมมีน็อตตรงนี้ จุได้สูงสุด4ใบนะครับผม rig นี้ราคาประมาณ500ถึง900บาทนะครับตามวัสดุที่ใช้นะครับ ก็มันจะมีตั้งแต่เป็น rig ที่เป็นไม้หรืออลูมิเนียมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้แบบของผมเนี่ยอลูมิเนียมบางๆ แล้วก็ ที่ต้องมีอีกก็ บอร์ดนะครับผม เมนบอร์ดสำหรับที่เราจะใส่การ์ดจอตรงนี้ยังรกอยู่เลย แล้วก็สายไฟนะครับผมอันนี้ผมซื้อมา19 บาทนะครับผม ตัวนี้19 บาทตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวเมนบอร์ดนั่นก็คือที่เราสามารถแกะออกมาจากคอมที่เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับผมก็เมนบอร์ดส่วนใหญ่จะจุการ์ดจอได้เต็มที่อ่ะถ้าเป็นบอร์ดธรรมดามันจะจุได้ประมาณ2ใบนะครับผม นี่ก็คือในแผงนี้นะครับ ที่เราใส่การ์ดจอ ที่ติดกับแผงเลยจะใส่ได้1ใบ แล้วก็จะมีตัวเพิ่มมาให้ช่องมาให้เราอีก1ตัวนะครับผม แต่ว่าถ้ามันมีบอร์ดเฉพาะของมันก็คือเป็นบอร์ดที่ใช้ขุดบิทคอยน์เลยนะครับ บอร์ดที่ใช้ขุดบิทคอยน์เนี่ยมันจะมีช่องนี้มาให้ครับ เห็นไหม ช่องเนี้ยมันจะมีมาให้หลายใบครับ แล้วแต่ราคาของบอร์ดหรือว่าขนาดของมันนะครับ ก็มีตั้งแต่6ใบถึง12ใบ24ใบเลยนะครับ แต่บอร์ดธรรมดาทั่วไปหรือที่เราใช้กันก็คือมันจะมีแค่เต็มที่ก็คือ2ใบครับผมที่ใส่ได้นะ แต่อันนี้บอร์ดของผมก็จุได้แค่2ใบนะครับ แต่ว่าเรามีนี่ ก็คือจะเป็นตัวขยายนะครับผม ตัวนี้ซื้อมาประมาณ400กว่าบาทนะครับผม เพื่อนๆลองไปดูลงคลิปเก่าๆเนาะ ผมจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่เพราะตัวนี้ซื้อมานานแล้ว ก็400 บาทจะใส่เพิ่มได้อีก4การ์ดจอนะครับผม ก็คือใส่ตรงนี้ เห็นช่องไหมเดี๋ยวนะ นี่ช่อง เดี๋ยวโฟกัสกล้องจับอยู่ นี่นะครับ แล้วก็เราก็เอาสาย มันจะทำพ่วงออกมาเป็นสาย USB นะครับผม และเราก็ต้องซื้ออันนี้อีกครับ riser สำหรับใส่การ์ดจอนะครับผม เป็นแท่นวางการ์ดจอนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เอาการ์ดจอมาวางไว้บนแท่นนี้นะครับ แล้วก็เอาสาย USB หัวเนี้ย ไปเสียบกับ ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งครับ นี่เห็นไหม ผมเคยทำคลิปแล้วแหละในนี้แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังใหม่อีกทีนึง นี่เอามาเสียบได้อีก4ใบ เป็นตัวขยายของมัน ตัว riser ของมันเนี่ย มันจะต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับผม ไฟเลี้ยง นี่ มันก็จะมาจาก ตัวจ่ายไฟนะครับผมก็คือ power supply นะ power supply นี่ก็คืออันเนี้ย ถ้าจะซื้อเผื่ออนาคตก็ต้องซื้อตั้งแต่ 800 วัตต์ขึ้นไปนะครับผม นี่ดูยี่ห้อ800 วัตต์ขึ้นไป เพราะว่า450 วัตต์ก็ใช้ได้ แต่ว่าในวันหนึ่งที่เราเพิ่มการ์ดจอขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ไฟมันจะไม่พอครับ จะกลายเป็นซื้อหลายรอบ ก็ซื้อ 800 วัตต์ขึ้นไป ตัว power supply นะครับผมก็คือหรือตัวจ่ายไฟเนี่ยห้ามซื้อแบบ มือสองนะครับผมมือสองมันขายถูกมาก ก็ประมาณ300 บาทก็มีนะครับ ราคามันอะแต่ว่า มันจะมีในเรื่องของไฟตกนะครับผมบ้านอะมันจะมีบางทีมันมีไฟตก ถ้าไฟตกบ่อยๆอะ power supply มือสองอะก็คือมันจะหมดประกันเรียบร้อยแล้วก็คือมันจะพังครับ แต่ว่า power supply มือหนึ่งอะมันจะมีประกันทั้งหมด3ปีเนาะในระหว่าง3ปีเนี่ยต่อให้ไฟตกแค่ไหนมันก็ไม่พังครับ หรือว่ามันเซ็ตค่ามาจากโรงงานไงก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าประกันหมดเมื่อไหร่พังเมื่อนั้นแหละครับ ถึงบอกว่าให้ซื้อมือหนึ่ง มือหนึ่งก็คือราคามันก็มีหลายหลายราคานะครับ ก็ ถ้าตามยี่ห้อของมันอะถ้าอย่างดีๆเข้ามาหน่อยก็เอาลูกละ1,000 บาทขึ้นไปนะครับผม อันลูกของผมก็คือเป็น1,700นะครับ1,700 บาท ส่วนเรื่องของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดที่ใช้อ่ะเราใช้เมนบอร์ดจากของเก่าของเราก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อใหม่ก็ได้ ส่วนเรื่องของ CPU ก็ใช้ CPU Core i3 ก็ได้ครับผมหรือว่าต่ำกว่าเป็น Core 2 Duo ก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ CPU เลย ในการขุดครั้งนี้นะครับผม มันก็คือใช้ตัวไหนก็ได้ ส่วนเรื่องแรม แรมใช้แรมแค่ เนาะถ่ายเห็นไหม แรมแค่ตรงนิ้วเนาะแรมแค่4กิกก็พอครับผม เพราะว่าแรมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในการขุดนี้เราเน้นการ์ดจออย่างเดียว แรมก็ใช้4กิกขึ้นไปหรือว่า6กิกก็ได้ ถ้าเพื่อความเร็วของเครื่องเนาะ พอเวลาเราเข้าระบบอะไรมันอย่างเงี้ยมันก็จะรวดเร็วขึ้นหน่อย แต่ว่ามันไม่ส่งผลกับการขุดนะครับ ใช้การ์ดจออย่างเดียว แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศ ติดอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ใช้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ราคาธรรมดาก็ได้ครับผม มันมีตั้งแต่ 50 บาทตัวหนึ่งอะ50 บาทถึง 200 300ก็มีเลย มันก็ตามรุ่นตามยี่ห้อเนาะ แต่ตัวนี้ผมซื้อมาแค่ 50 บาทหรือเปล่า 52 บาทอะประมาณนั้นอะ ซื้อมา 2 ตัว แล้วก็อันนี้ก็เป็นพัดลมเก่าที่อยู่ในเครื่องคอม ก็เลยรื้อออกมาแล้วก็มาต่อรวมๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ของที่ผมมีก็คือจะเป็นของแบบของจากคอมเครื่องเก่าเนาะเอามารวมๆกันนะครับ ลืมบอกไปว่า power supply นะครับ หรือว่าตัวจ่ายไฟอะ ซื้อรุ่นที่มันมีสายมาให้เยอะๆนะครับผม นี่อย่างนี้ สามารถจาก6 pin แปลงเป็น8 pin ได้ คือมีมาให้2หัวเลย แล้วก็มันจะมีพวกสายเดี๋ยวนะ สายมาจาก เดี๋ยวนะ หาไม่เห็น นี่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  มีสายมาให้หลายเส้นมากในการจ่ายไฟนะครับผม เพราะว่าเราต้องใช้หัวต่อไฟเข้ามาเยอะมาก ก็ไฟทั้งหมดจากคอมหรือว่าทั้งเครื่องอ่ะต้องโหลดมาจากpower supply นะครับ พนึงบอกว่าให้ซื้อ power supply มือหนึ่งไปเลยนะครับผม หมดแล้วอุปกรณ์น่าจะหมดแล้วนะครับ ส่วนจอคอมครับ จอคอมก็หาซื้อตามร้านคอมได้เลยนะครับผมร้านประกอบคอมอ่ะซื้อแค่คอม เอ้ยไม่ใช่คอมดิจอคอมแค่ซื้อแค่มือสองก็พอครับ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มันแค่เปิดปิดแป๊บเดียว ก็ประมาณมีตั้งแต่500บาทถึง1,000บาทนะครับผม แต่ที่สำคัญนี่คือตัวนี้เลยครับผมต้องมีไว้นะไอตัวแปลง ให้ใส่การ์ดจอได้หลายหัวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่บอร์ดที่เรามีอ่ะมันจะมีบอร์ดมันจะแค่1หัวถึง2หัวครับถ้าเรามีตัวนี้เราก็สบายหน่อยละ ก็ซื้อยี่ห้อดีๆหน่อยแล้วกันนะครับผมยิ่งถูกก็ยิ่งห่วย บอกไว้ก่อน ส่วนพวกสายไฟเพิ่มนะครับผมไอ้พวกหัว6 pin อย่างเงี้ยสายไฟเพิ่มเนี่ยเส้นละประมาณ20 บาทนะครับผมขึ้นไปเลย แต่ว่าซื้อที่ราคามันสูงๆหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันจะเกิดมีอาการไหม้ด้วยนะครับผมถ้ามันโหลดไฟมากๆอ่ะ เดี๋ยวนะมีอยู่นะเดี๋ยวผมเอาให้ดู หัวมันไหม้นะครับผม นี่ เห็นไหม ไหม้อยู่ตรงเนี้ยใช้ไม่ได้ละ นี่ แบบนี้จะมีขายอยู่แต่ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้มันเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ ครับ riser ใช่ไหมเราก็ต้องต่อไฟเพิ่มนะครับผมนี่ ต่อเข้าไปตรงนี้ หรือว่าหัวตรงที่เขามีให้ก็ได้นะครับ แล้วแต่การวางของเราแต่ของผมจะต่อตรงนี้ให้ดูตามลักษณะนี้นะครับนี่ตัวที่ผมต่อไปแล้วนี่ ต่อเข้าไปและเอาตัวท้ายของมันนะครับผมไปต่อกับ power supply นะครับผมก็คือนี่ เห็นไหมสายเขาจะมีช่องมาให้เยอะแยะเราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับผมแล้วก็เสียบกับตูตรงนี้ เสร็จแล้วตรงแผงยาวๆตรงนี้นะครับผม เราก็เอาการ์ดจอ เห็นไหมครับมันมีเขี้ยวนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตนะแล้วก็วางเสียบลงไป เสียบลงไปแล้วก็จะมีเขี้ยวนะครับกดล็อกเลย ล็อกตรงนี้ปึ๊กมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าถือไปถ่ายไปเนาะเสร็จแล้วก็ พอมันอยู่บนแท่นแล้วก็มาวางล็อกขันน็อตเท่านั้นเองครับเหมือนอย่างนี้เลย นี่ จะมีตรงนี้ที่ยากอีกทีนึงนะครับผม แต่ว่าซื้อมาเนี่ยก็คือมันจะมีชื่อเขียนไว้อยู่ครับผม เห็นไหม นี่เห็นไหมกับแผงบอร์ดนะครับผมมันจะมีให้ว่าเราต่อสวิตช์ตรงไหนแต่ว่ามันจะเป็นอักษรย่อให้เพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหม นี่มันจะเป็นสวิตช์เปิดปิดครับผม นี่เรากดตัวนี้มันเปิดเครื่องอันนี้เป็นตัว reset นี่ไฟก็จะกระพริบปิ๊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 บนี่ครับ เท่านั้นเองไม่ยากครับถ้าเกิดใครรื้อจากคอมตัวเก่าอ่ะยิ่งง่ายครับผมให้เราจำในสิ่งที่เราถอดมาแล้วก็เอามาใส่เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดใครเริ่มใหม่นี่จะงงหน่อยยากหน่อยครับ นี่เพราะว่ามันจะมีอักษรไม่ให้เลยเพื่อนเพื่อนแค่ต่อตามอักษรของมันเท่านั้นเองครับผม นี่ ก็มีแค่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูก ฮาร์ดดิสก์นี่ซื้อมือสองก็ได้ครับผมประมาณ 500-600 ก็ได้ละลง Windows ไว้ใช้วิเป็น Windows 10 นะครับ แค่นี้ พอเราเอาการ์ดจอลงแล้วนะครับผม riser เสียบแล้วอันนี้เรียก riser นะครับผมเสียบเรียบร้อยแล้วตัวการ์ดจอมันก็ต้องมีไฟเลี้ยงของมันครับจะเห็นไหมครับตรงหัวการ์ดจอครับผมจะมีตัวไฟเลี้ยงก็ถ้าเกิดเป็นพวก รุ่นก่อนๆก็คือจะใช้ไฟแค่6 pin นะครับผมหรือว่า6หัว ตรงนี้ เสียบเข้าไปได้เลยครับผม นี่จะเป็นตัวจ่ายไฟให้กับการ์ดจอส่วนรุ่นใหม่ก็จะใช้หัวเป็น8 pin ครับแต่ว่า power supply นี่ก็คือผมถึงบอกว่าให้ซื้อที่ มันมีรุ่นหัวมาด้วยอันเนี้ยสามารถแปลงเป็น8 pin ได้ กล้องไม่จับโฟกัสเลย นี่ประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็เอามาเสียบได้เลยเท่านี้เครื่องก็ติดแล้วครับผม ของอินเทอร์เน็ตนะครับผมอันนี้อยู่ในห้องเนาะก็เพื่อนๆสามารถใช้เสาได้เลยนะครับผมเสา Wi-Fi นี่จะขายอยู่แค่ประมาณตัวละ มันมีตั้งแต่ตัวละ50บาทจนถึง100กว่าบาทนะครับให้เพื่อนๆซื้อตัวละ100กว่าบาทนะครับผมอย่าไปซื้อตัว50บาทสัญญาณมันจะอ่อน นี่แต่ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยตัวนี้200นะครับผมตัวเนี้ย สามารถใช้ตัวเสาได้เลยหรือใครมีสายแลนก็ใช้สายแลนเสียบเอาเลยนะครับผมในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่ต้องใช้นะ อย่างอันนี้อย่างยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคอมอยู่แล้วถ้าเกิดมีการ์ดจอแค่ใบเดียวใช้ต่อบน เครื่องคอมเลยก็ได้นะครับผม อย่างอันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในห้อง stream ของผมนะครับผมก็จะมีการ์ดจอ1ใบ นี่อันนี้ขุดในตัวของมันเลย ผมจะมี2ที่ในการขุดนะครับผมในห้อง stream แล้วก็ข้างนอกที่ผมถ่ายมาเมื่อสักครู่อย่างไอตัวที่อยู่ในห้องนี้ครับผมขุดได้วันละ37บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าราคาบิทคอยน์ขึ้นไปอีกก็มันจะแตะอยู่ที่ประมาณ40บาทถึง45บาทได้เลยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับราคาบิทคอยน์เนาะ แต่อันนี้ตัวนี้เปิดอยู่แค่ตัวเดียวครับผมก็คือ เป็น GTX 1070 ครับตรงนี้จะมีพัดลม3ใบ นี่ตัวนี้ก็เปิดของเขาก็คือตัวบอร์ดข้างในนี้จะเป็นบอร์ดแรงครับไว้สำหรับเล่นเกมก็ตรงนี้จะเป็น Core i7 นะครับผมแล้วก็แรมตรงนี้เป็นแรม16ก็คือใช้สำหรับเล่นเกมแล้วก็ขุดไปด้วย นี่ แต่ตัวข้างนอกก็คือจะเป็น บอร์ดธรรมดาแรมแค่4กิกธรรมดาไม่เน้นอะไรครับผม ลืมบอกนะครับลืมบอกนะใต้ riser นะครับผมให้เอา กาวสองหน้านะครับแปะไว้ด้านล่างด้วยเพราะว่ามันใช้ไปนานๆอ่ะการ์ดจอมันหนักใช่ไหมแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้อันเนี้ยไอ้แผงด้านล่างนะครับ มันยุบมาแล้วทีนี้คือบางทีมันยุบมาแล้วเหมือนมันจะขาดหรือมันจะพังไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมาโดนกับแผ่นเหล็กตรงนี้ มันจะเกิดการช็อตได้นะครับผม ผมถ่ายมาตั้งหลายคลิปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำเลยแต่วันนี้จะได้ทำแล้วเพราะว่าตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะมันก็ยังใหม่อยู่เนาะมันยังไม่ยุบนะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นไหมครับพอมันอยู่ไปนานๆเพื่อนๆเห็นไหมไม่รู้กล้องมันจับโฟกัสได้ไหม เห็นไหมว่ามันเป็นรอยบุ๋มรอยยุบลงไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เราเอานี้แปะไว้ เพื่อที่เวลามันละลายมามันก็ยังมีกาวสองหน้าหรือว่าแผ่นกาวสองหน้ารองไว้อยู่นะครับผม
Tong tong lele lulu mayang.
Lulu mayang bo bo tong tong lele lulu mayang.
ครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปพร้อมกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผมไป การ์ดจอผมย้ายสลับกันนะครับผมตามความเหมาะสมเนาะ ก็คือการ์ดใบเนี้ยมันร้อนหนักมากผมก็เลยเอาออกมาให้มันอยู่โล่งๆตอนแรกมันอยู่ข้างในเนาะแต่ว่าตอนนี้ต้องมาสลับมาอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันต้องใช้สายหัว ขั้วด้วยกันนะครับผมส่วนตัวนี้ มันไม่ต้องเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับมันจะมีรุ่นที่ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มกับรุ่นที่ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับเห็นไหม โอเคตอนนี้ก็เริ่มค่ำละแสงเริ่มหมดละโอเค ส่วนตรงปลั๊กนี้เพื่อนๆต้องดูนะครับมันจะมีให้เนาะนี่ไปต่อตามนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเปิดไฟยัง โอเค เดี๋ยวลืมพัดลม เป็นแจ็คเสียบออกได้เลยนะครับไม่ยากไม่ยากเหมือนสายไฟอ่ะเสียบได้เลยเสียบเลย โอเค กดนี้นะครับ1 2 3อ้าวลืมเปิดสวิตช์ลืมเปิดสวิตช์ โอเค ไฟเข้าเรียบร้อย1 2 3โอเคหมุนครับ โอเค เช็คนะครับไฟเข้าการ์ดจอไหม เข้า riser ไหมครับถ้าเข้า riser มันจะมีไฟกับ riser ด้วยนะครับเห็นไหม โอเค โอเคติดครบทุกใบนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งลง Windows ใหม่เนาะที่บอกไปแต่ก็เดี๋ยวต้องโหลดโปรแกรม NiceHash ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ต้อง โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ต้องลง driver ของการ์ดจอด้วยนะครับผมแต่ละ driver นะครับผมก็อย่างเช่น GTX 1650 ก็ต้องลง GTX 1650 Super ก็ต้องโหลด driver มันลง RTX 2060 ก็ต้องลงนะครับลงให้ครบทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับผมว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยยังงงๆอยู่ก็คือ คอมเมนต์มาหาผมได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม มีตรงไหนสงสัยหรือว่าทำเร็วไปหรือไม่ละเอียดก็ต้องขออภัยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องขอตัวไปลง driver ใหม่แล้วก็ลงโปรแกรมขุดใหม่หา pool ในการขุดใหม่หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่คอมเมนต์มาแล้วผมยังไม่ได้ตอบเดี๋ยวผมพยายามที่จะตอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างหลายคอมเมนต์มาก บางคอมเมนต์ก็ตอบได้ บางคอมเมนต์ก็ยังตอบไม่ได้ แต่ถ้าไหนตอบไม่ได้ผมก็จะพยายามไปหาคำตอบมาให้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม